ถ้าไม่มีสติและสัมปชัญญะมากเพียงพอแล้วมันฆ่าไม่ได้แล้ว คือมันควบคุมการเกิดไว้ไม่ได้ จงพยายามฝึกให้มากที่มีสติมากพอและเร็วพอ ฝึกปัญญาให้รู้ทั่วถึง และมากพอ ปัญญาว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา รวมเรียกว่าสุญญตา รวมเรียกว่าเช่นนั่นเองตถาตาเช่นนั่นเอง ปัญญาเรื่องตถาตามีให้มากพอ ให้ลึกซึ้งพอเฉียบขาดพอ และสติที่ระลึกถึงสิ่งนี้ให้มากพอให้เร็วพอให้ทันควัน ทันควันบางทีจะไม่ค่อยพอต้องเร็วเหมือนสายฟ้าแลบ พอมีผัสสะที่ไหนแล้วก็ สติเอาปัญญามา รู้สึกต่อสิ่งนั้นโอ้มันก็แค่นี้เองมันก็เช่นนั้นเอง มันก็อนิจจังทุกขังอนัตตาหรือมันสุญญตา แล้วแต่จะใช้ความรู้สึกอย่างไหน แต่ให้มันไม่ได้ความรู้สึกว่ามันเช่นนั่นเองไม่น่ารักไม่น่าเกลียดไม่น่าโกรธไม่น่ากลัวไม่น่าวิตกกังวลอะไรอาวรณ์ นั่นคือฆ่าตัวกูคือการฆ่าตัวกูเสียตั้งแต่พ่อแม่ของมัน คือมีสติปัญญาควบคุมผัสสะได้เวทนาโง่ไม่เกิด อวิชชาก็ตายอยู่ที่ตรงผัสสะนะถ้าสมมติมันจะมีเข้ามา แต่ถ้ามีสติมีปัญญาแล้วมันเข้ามาไม่ได้เข้ามาก็ตาย เมื่อเข้ามาหาความตายของอวิชชา เมื่อมีผัสสะนี่ สติกับปัญญามันอยู่ก่อนอวิชชามันเกิดไม่ได้ ถ้ามันเกิดก็คือตาย หรือถ้ามันมีอวิชชาเกิดอยู่ก่อนพอสติปัญญามาทันมันก็ตายอีกเหมือนกัน อวิชชานั้นก็ตายอีกเหมือนกัน นั่นสติและปัญญานั่นต้องมีมา ถ้าพูดอย่างภาษา วิทยาศาสตร์ทางจิตว่าต้องเกิดขึ้น สติและปัญญาต้องเกิดขึ้นทันในขณะผัสสะ เราพูดภาษาคนเราก็ต้องมาต้องมีมาต้องวิ่งมาต้องขนส่งเอามา นี่พูดอย่างภาษาคนสติขนเอาปัญญามาทันเวลาแห่งผัสสะ นี่พูดอย่างภาษาสมมติ มันก็เห็นง่ายเหมือนกัน แต่ถ้าพูดอย่างภาษาธรรมชาติก็ต้องว่าต้องเกิดขึ้นมา สติกับปัญญาต้องเกิดขึ้นมาทันเวลาผัสสะควบคุมผัสสะไว้ได้ ถ้าอวิชชามีอยู่บ้างก่อนแล้วก็ตายไปสูญไป แต่อวิชชายังไม่มาก็เข้ามาไม่ได้เพราะสติกับปัญญามันรออยู่มันเป็นข้าศึกแก่กัน เข้ามาไม่ได้ นี่คือทำอย่างนี้เรียกว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ของมันฆ่าตัวมันเสีย ทีนี้มาถึงข้อที่ว่า ใครจะฆ่าได้มากกว่าใครในบรรดาเราทั้งหลายทุกคนนี่ ใครจะฆ่ามันได้มากกว่าใครใครจะได้ฆ่ามันหมดได้ฆ่ามันได้หมดก่อนใคร ฆ่าหมดก็คือเป็นพระอรหันต์ ฆ่าได้มากหน่อยก็เป็นพระอริยบุคคลรองรองลงไป ฆ่าได้น้อยมากก็เป็นปุถุชนชั้นดีหน่อย เป็นปุถุชนชั้นดีหน่อย ฆ่าได้น้อยหน่อย ฆ่าได้มากถึงขนาดก็เป็นพระอริยบุคคลขั้นใดขั้นหนึ่งโสดาสกิทาคาอนาคาอะไรก็ตาม ฆ่าหมดก็เป็นพระอรหันต์ ผมได้พยายามคุณสังเกตดูผมได้พยายามหาวิธีพูดและคำพูด ที่จะ เอามาใช้ให้ฟังง่ายลืมยาก และเป็นหลักที่เปลี่ยนไม่ได้ คำพูดเหล่านี้ก็ไม่ใช่ผมประดิษฐ์ขึ้นได้เองผมไม่เก่งถึงขนาดนั้น ก็ยืมพระพุทธภาษิตหรือคำในพระคัมภีร์ในบาลีนะ คำว่าฆ่าตัณหานี้เขาก็มีอยู่แล้ว ฆ่าพ่อฆ่าแม่มันก็มีอยู่แล้วคำว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ โดยตรงนี้ก็มีอยู่ในพระบาลีนะ มาตรังปิตรังหันตวา อากตัญญูสิพรามณะและเป็นคนอกตัญญูเสียด้วยนี่ คำว่าอกตัญญูนั้นรู้สิ่งซึ่งปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้คือรู้พระนิพพาน คำว่าอกตัญญูในภาษาธรรมะชั้นลึกนั่นก็ผู้รู้ซึ่งพระนิพพานอันปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ อกตะอกตะสิ่งที่ปัจจัยกระทำหรือปรุงแต่งไม่ได้อัญญูแปลว่ารู้ไง อกตัญญูเป็นผู้อกตัญญูคือเป็นผู้ที่รู้สิ่งซึ่งปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ก็คือนิพพานนั่น ฆ่าพ่อฆ่าแม่ของตัวเสียแล้วเป็นคนอกตัญญูเถิดพราหมณ์เอ๋ย คำเหล่านี้เขาได้ใช้เป็นประโยชน์มาแล้วตั้งแต่ครั้งก่อนนู้นแต่เดี๋ยวนี้ เขาไม่ค่อยเอามาพูดกันนะ นั่นก็เป็นเรื่องที่ยาก เข้าใจยาก ศึกษายาก เราก็เอามาใช้พูด ให้ช่วยประหยัดในความยาก แต่ว่าแรกฟังแล้วก็สะดุ้ง ถ้าโง่จนไม่เข้าใจคำเหล่านี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนกันนะมันเป็นการพูดเปล่าๆฟรีๆไม่มีประโยชน์อะไร นี่เดี๋ยวนี้ก็มาพูด <laughs> ว่าพุทธศาสนาไม่มีอะไรนอกจากชวนให้ฆ่าตัวตาย มันก็ยิ่ง ฟังประหลาดไปอีก การปฏิบัติในพุทธศาสนาไม่มีอะไรนอกจากการฆ่าตัวตาย ทุกคนฆ่าตัวตายได้เร็วๆจะมีการชวนให้ฆ่าตัวตายกันได้เร็วๆคือปฏิบัติให้หมด อุปาทาน อัสมิมานะอัตวาทุปาทานอันแล้วแต่จะเรียกอหังการมมังการมานานุสัยแล้วแต่จะเรียกมันมีหลายคำแต่ทุกคำมันหมายถึงไอ้ตัวกูของกูในความรู้สึก ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งกิเลสทั้งปวง เมื่อผมเอาคำอย่างนี้มาพูดมันก็ถูกหาถูกด่าถูกอะไรตลอดเวลานะ ว่ามันอุตริหรือมันเล่นลิ้นหรือมัน เอาอะไรมาพูดก็ไม่รู้ แต่เราก็คำในพระ คัมภีร์มาพูด มันคล้ายๆกับเอาของที่มีอยู่ปัดฝุ่นขึ้นมาใช้ ของที่เขาเก็บไว้เฉยๆจนสกปรกไปด้วยฝุ่นใช้ประโยชน์ไม่ได้ เราก็หยิบขึ้นมาปัดฝุ่นแล้วเอามาใช้ ก็ยังด่าเราอีก เพราะว่าเขาไม่เข้าใจความหมายคำเหล่านั้น เมื่อวานก็พูด ว่าตายซะก่อนตายเป็นปริญญา ของพระพุทธเจ้า เดี๋ยวนี้ก็พูดว่าพุทธศาสนาคือการสอนให้ฆ่าตัวตาย ให้รีบชิงกันฆ่าตัวตายใครจะฆ่าได้มากกว่าใคร ใครจะฆ่าได้หมดก่อนใครเป็นอย่างนี้ ทำให้ว่างจากตัวตนนั่นแหละคือฆ่าตัวตน คำว่าฆ่าในอริยวินัยในภาษาพระอริยเจ้าคำว่าฆ่าท่านหมายความว่า ทำให้ไม่มีความหมาย ทำให้ไม่ปรากฏอยู่ทำให้ไม่มีความหมายนั่นแหละเรียกว่าฆ่า ถ้าอาจารย์จะฆ่าลูกศิษย์สักคนหนึ่ง ก็หมายความว่าไม่ติดต่อกับมันเลยโดยประการทั้งปวง ไม่ดูหน้ามันไม่พูดกับมันไม่ติดต่ออะไรกับมันโดยประการทั้งปวงอย่างนี้เขาก็เรียกว่าฆ่าแล้ว คืออาจารย์ได้ฆ่าลูกศิษย์คนนั้นแล้ว เดี๋ยวนี้เราจะฆ่าตัวกูของกูข้างในน่ะ ก็คือทำอย่าให้มันมีโอกาส ที่มันจะโผล่ขึ้นมาทำหน้าที่ของมัน คือไม่เกิด ตัณหาอุปาทานเหล่านี้ ความหมายเดียวกันแหละกับภาษาวัตถุนะ ให้เราฆ่าวัตถุฆ่าคนฆ่าม้าฆ่าไก่แล้วก็คือทำให้มันไม่มีให้มันหมดไป แต่มันโดยทางวัตถุเอาเนื้อหนังร่างกายเป็นหลัก แต่ทางธรรมะนี่เอาจิตใจเป็นหลักก็คือไม่เกิดจิตใจชนิดนั้น ไม่เกิดความรู้สึกชนิดนั้น เช่นพูดว่าฆ่าโลภะฆ่าโทสะฆ่าโมหะจะได้ ก็หมายความแต่เพียงว่าไอ้สิ่งเหล่านี้จะไม่มาปรากฏในจิตใจอีกต่อไป ก็จะฆ่ากิเลสจะได้ก็คือกิเลสจะไม่มาปรากฏ ในจิตใจต่อไป